ที่บูธของ SUZUKI ในงาน Motor Expo 2021 นะครับ ก็หลักๆแล้วนี่คือเป็นงานทั้งมีรถแต่ง รถโชว์ รถขายนะครับ เดี๋ยวจะบอกครับว่าอะไรขาย ส่วนใหญ่จะขายแหละ <laughs> นะครับ นี่ ตัว Celerio นะครับ นี่ทำมาเป็นสีพาสเทล ติด rack สไตล์แบบอะไร นี่มันสไตล์แบบ คลาสสิกหน่อย ย้อนเวลานะครับ ดูสติ๊กเกอร์ ดูล้อนะ นี่คือตัวหนึ่งข้างในเนี่ยก็ทำมาเป็นสีแบบเบาะหนัง two-tone น้ำตาลเบจนี่ เห็นไหม แล้วนี่ไปติดจอ touch screen มาด้วย น่าจะเป็นจอ Android นะครับ นี่ฮะ ภายใน นะ นี่แล้วตัดกับงานตัวถังข้างในที่เป็นแบบสีขาวเอ้ยสวยดี ดูย้อนยุคมากนะครับ บนเวทีเนี่ย ก็จะเป็น Swift นะSwift GL Plus นะครับ อีกหนึ่งโมเดลนะครับที่แบบว่า นี่เป็นไง พริตตี้นะครับ ตัวรถสีดำกับพริตตี้ขาวๆไป นะครับ นี่โหสะบึมระหึ่มมาก รถนะ พวกคิ้วซุ้มล้อพวกนี้กันชนหน้าสะบึมระหึ่มมาก นะครับ เรานี่ไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะครับ กลัวรถเป็นรอย นะนี่ หลังจากนั้นยังมีนี่เลยครับ XL7 นี่เห็นไหม เอาไปขับรีวิวกันมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมี SUZUKI Carry นี่ สุดยอดรถบรรทุกเล็กอเนกประสงค์นะครับทำได้หลายอย่างเชิงพาณิชย์ทางการแพทย์เรื่องของร้านต่างๆนะครับ Food Truck นี่ <coughs> นะครับ Carry นี่อเนกประสงค์จริงๆนะฮะรถเพื่อพ่อค้าแม่ขายคนทำมาหากินธุรกิจ แฟรนไชส์ต่างๆนะครับ ก็จะมีทั้ง Swift นะ มีทั้ง Celerio นะครับเนี่ย Swift นี่มาแต่ง เต็มเลยนี่เห็นไหม นี่ไปถ่ายน้องเขาหน่อยสิ ตากล้องนู่นน่ะนี่เป็นไง น้องเขาเอียงขนาดนี้แล้ว นี่ เห็นไหมครับ ไล่มาเลยฮะคันเทาเสร็จพี่ขอต่อคันขาวข้างๆขวาเลยครับตากล้องนี่ล้อเหลืองนี่ดูล้อซะก่อน ล้อเหลืองล้อหน้าฟ้าเป็นไงคันนี้ระวังชนน้องเขานะครับข้างหลังไง <laughs> บอกตากล้องหน่อย นะครับแล้วมาที่เลยสายวินเทจ Swift วินเทจนี่สีดำนี่หลังคานี่สีพาสเทลเป็นไง นี่เป็นไงล่ะ นะครับ ที่เหลือเนี่ย นี่ฮะตรงที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น food truck นะครับตอนนี้ SUZUKI เนี่ยก็ไป co กับบาร์บีคิวพลาซ่านะครับ ไม่แน่นะครับหลังจากงานนี้เราอาจจะได้เห็นแบบนี้ก็ได้ นะครับ มื้อด่วนระหว่างวันนะ กดได้ เอาอาหารกลับไปได้ด้วยเหรอ กดเลือกซื้อเลยครับเขาบอกแล้วเราก็ ดูอะไรดี อูด้งหม้อร้อนไม่มีละ เลื่อนใช่ไหมครับ อูด้งชาบูหม้อร้อนรสเผ็ด เนี่ย เราไม่มีตังค์กับเขาด้วย หมุนช่อง056อ๋อนี่เลื่อนมาแล้วตับ แล้วไง
ค่ะด้านข้างล่าง
โอ้โห กล่องเบี้ยวมีข้าวเย็นแล้วทำงานมาเหนื่อยๆ นี่ทำงานแรกอาหาร นี่มาแล้ว หม้อไฟรสเผ็ด กินฟรี นาทีทอง เขาก็จะมีแบบนี้ตลอดนะครับ นี่ food truck บาร์บีคิวพลาซ่า นะ คือเขาก็แบบ พยายามทำนะครับพยายามเอารถมาตกแต่งพยายามเอารถไปทำจริงๆแล้วก็ให้คุณเห็นว่านี่คือแนวทางในการนำรถไปประกอบธุรกิจของ SUZUKI โดยเฉพาะ Carry นะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยดูฮะเขาก็แบบ มาหย่อนตู้เอาอาหารกลับบ้านได้ นี่ ค่าตัวรถ2-3 แสน 3 แสน ใช่ไหม ตกแต่งตรงนี้เพิ่มก็ ไปอีก
เพราะจริงๆอันนี้มันคือตู้ vending machine ทั่วไปอะ
นี่ เหมือนญี่ปุ่นเหมือนกันนะ เหมือนร้านอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย นี่ เนี่ยฮะมาดูครับรอบๆอย่าดูแต่ข้างหน้านี่มันสามารถเปิดนี่ คุณดูครับ เปิดได้ไม่ใช่แบบดูแต่ข้างหน้าก็จะเห็นตู้แช่ตู้อาหารต่างๆเปิดคนเข้าไปได้ นะพื้นที่มันเยอะไงทำอะไรได้เยอะครับ นี่ นี่เห็นไหม เสร็จแล้วกลับบ้านนะขับกลับบ้านเนี่ยมีที่วางแก้วให้ด้วยเป็นไง เครื่องเสียจะไปติดจอก็ได้นะจะไปติดจอตรงนู้นก็ได้นะนี่ adapt ได้นี่เกียร์ manual 5 speed Carry นะ ก็จะมี CIAZ Suzuki CIAZ กว้างขวางนั่งสบาย แต่เครื่องไม่แรง นะฮะ ก็ eco car เน้นประหยัดอะนะครับ ฟังก์ชันก็ไม่ได้เหนือกว่าคู่แข่งเท่าไหร่นะดูภาพรวมเทียบกับราคาตัวรถนะครับแต่ก็หน้าตาใช้ได้หน้าตาดี CIAZ นี่นะครับความอเนกประสงค์พื้นที่ห้องโดยสารนี่ถือว่า จุดเด่น มีหน้าจอรองรับ Android Auto เครื่องเสียงดี นะครับ เนี่ย นะ นี่แหละ นี่คือบูธ SUZUKI ในงาน Motor Expo 2021 นะครับใครสนใจตัวรถของ SUZUKI นะครับสามารถเข้ามาดูได้เข้ามาดูแนวทางในการตกแต่งหรือว่าแนวทางในการทำมาหากินจากรถยนต์ Carry ได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากท่านกดติดตามด้วยกันครับสวัสดีครับ